วันนี้อากาศใช้ได้ค่ะ ป้ากับลุงเฮ มาถีบจักรยานนะคะ สวยไหมคะ สวยเนาะ อันนี้ดอกคาเมลเลอร์ไง ที่เขาเอาไปทำชานะคะ เห็นไหม อันนี้เป็นดงเลย อันนี้เป็นสีเขียวเป็นผักดอกเหลืองที่ว่าหายเหลืองแล้วค่ะ เป็นผลแล้วเป็นหมากละ หมู่บ้านพวกเราอยู่ก็ลำไรอยู่ด้านโน้น เดี๋ยวเราจะจะปั่นไปด้านนี้นะคะ ขึ้นไปบนหมู่บ้านนี้แล้วเราก็ แล้วเราก็จะ กลับบ้านเราค่ะ เห็นไหมคะสวยเนาะ เนี่ยหมู่บ้านข้างหน้านี้ทุกทุกหมู่บ้านแถบนี้จะมีคนไทยอยู่ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ตรงเป็นที่เขายิงสัตว์ค่ะ เป็นของคน นักพรานพรานล่าสัตว์ก็จะมานั่งห้าง คอยจับสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ ถีบขึ้นไปบนโน้นแล้วค่ะ แล้วก็อ้อมไปทางนั้นกลับบ้าน โซ่เกสโลปี้ป่านะคะ ก็จะเสริมขึ้นมาด้วย เต็มไปหมดเลย แถวเนี้ยจะเป็นดงป๊อปปี้ ดงป๊อปปี้นี่จะตายยากมาก นะคะ จะไม่ได้ขึ้นมาให้เราได้ง่ายๆเอ่อขึ้นมาง่ายแต่ว่าจะไม่ตายได้ง่าย ในในดอกหนึ่งของเขาเนี่ย เห็นไหมช่อเล็กๆเนี่ยค่ะเนี่ยดอก เนี่ยจะมี ลูกเยอะมาก เมล็ดเยอะมาก เอาแค่นี้ละค่ะป้าเอาแค่นี้
สวัสดีค่ะ พบกับป้านิกาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราไปปั่นจักรยานกันสองคนผัวเมีย ดูลมชมวิวกัน วิวสวยมากค่ะ ตามชนบทของเยอรมัน อยู่ๆฝนก็ตกลงมาอากาศก็เย็นลงทันทีค่ะ หนาวมากจริงๆ คุณลุงเลยบอกว่าอยากกินต้มซุป อะไรสักอย่างหนึ่ง ป้าก็เลยว่ากินซุปเนื้อวัวซะ ก็เลยแวะที่ตลาดหาซื้อข้าวของแล้วก็เนื้อวัวมาทำซุปนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะทำซุปเนื้อวัวแบบเยอรมันกันยังไง มีส่วนผสมอะไรบ้าง ไม่ยากเลยค่ะ มาดูกันนะคะ
อันนี้เป็นผักที่ว่าจะต้องใช้กับในเครื่องต้มซุป ของฝรั่งนะคะ จะเป็นต้มซุปงัวซุปหมูซุปไก่ หรืออะไรก็ช่างจะต้องใช้แบบนี้นะคะ นี่คือหัวเซลลารี่ ใหญ่อย่างเงี้ย ที่จะมีกลิ่นคล้ายๆขึ้นช่ายแล้วก็ แล้วก็ หัวกระเทียมยักษ์ ต้นกระเทียมยักษ์ แล้วก็ แครอทแล้วก็หอมใหญ่ ซึ่งหอมใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมใช้เป็นมีเปลือกอย่างนี้ด้วย แล้วก็นี่คือเนื้อ เนื้อวัว สำหรับฝรั่งเขาจะทำเนื้อวัวสำหรับซุปเอาไว้น่ะนะคะ คือจะบริเวณที่มันจะเหนียวแล้วก็จะมี ไขไขมันอยู่ตรงบริเวณนี้ จะเหมาะกับซุปมากเลย อันนี้ก็คือบ้านเราคงเรียกว่าใบกะวาน แต่ที่นี่เรียกใบ ลอมเบียเปรต้านะคะ อันนี้ก็ลูก วักโฮนดาที่บ้านเราก็ไม่มีหรอกค่ะ ป้าก็ไม่รู้ว่าบ้านเราเรียกอะไร แต่ว่าป้าไม่เคยเห็นค่ะ แล้วอันนี้ก็ เขาเรียกคึมเมนหรือว่า ยี่หร่านั่นแหละค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกไทย ป้าจะใส่พริกไทยลงไปสัก อันนี้หม้อใหญ่หน่อยก็จะใช้สัก เกือบครึ่งช้อนชากันแล้วกันนะคะ ตรงนี้ก็ เอาลงไปเลย เราจะต้มเอาไว้อยู่ประมาณ เอ่อ สองชั่วโมง ประมาณนั้น จนเนื้อเปื่อยยุ่นดีกำลังดีก็เอามาหั่น ฉีกแล้วก็ต้ม เอ่อเส้นสปาเกตตี้เล็กหรือว่าบ้านเราเรียก มักคาโรนีนั่นนะคะเส้นเล็กๆเส้นสั้นๆนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวฝรั่งเนาะ เออต้มป้าจะใช้วิธีการต้มก่อน ให้สุกกำลังดีแล้วก็ ถึงจะเอามาใส่กับ พวกเนื้อหรือน้ำซุปที่ว่า ที่ว่าเสร็จแล้วนะนะคะเขาก็จากนั้นก็จะเสิร์ฟ มีหอมซอยหั่นนิดหน่อย อันนี้เนื้อป้าล้างแล้วนะคะป้าล้างสะอาดแล้ว ก็จะเสิร์ฟ กับขนมปังสักชิ้นนึงหรืออะไร หรือก้อนนึงก็ว่ากันไปแล้วแต่นะคะหรือจะไม่ก็ได้เพราะว่าในน้ำเนี่ยมี มีอ่าป้าใส่ไปสองช้อน ป้าใส่ เกลือไปสองช้อนโต๊ะเลย เพราะว่าจะต้มนานนะนะคะอันนี้สัก อันนี้พริกไทยสัก ครึ่งช้อนชาก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่ว่า เขาเดือดและ เขาสุกแล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะเมื่อกี้เนี่ยป้าลืม นะคะว่าจะต้องใส่ มะเขือเทศลงไปด้วย เนี่ยน้ำกำลังเดือดก็ใส่มะเขือเทศลงไปสักลูกหนึ่ง เพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อม เปรี้ยวหวานหน่อยนึงนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะถ้าใส่เยอะก็จะเป็นกลิ่นรสของมะเขือเทศมากไป ซึ่ง จะออกรส แบบมะเขือเทศต้มซุปมะเขือเทศไป อันนี้ต้องอย่าให้ผิดวัตถุประสงค์นะคะ ใส่ไปแค่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ก็ลูกหนึ่งก็พอนะคะ เนื้อที่ป้าใช้นะประมาณ แปดร้อยถึงกิโลกรัมนะคะ จะทำไว้ให้ลุงกินสองวัน แล้วก็ป้าด้วยค่ะ
Sogar wieder leichte Arbeiten im Weinberg übernehmen.
อันนี้เนื้อ ก็จะ
Aber das dürfte noch Monate dauern.
หั่นก่อนนะคะ หั่นให้เป็น
Welche Auswirkungen kann eine Corona-Infektion noch haben?
ชิ้นตามต้องการค่ะ ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาทำยังไง
Mit welchen Spätfolgen muss man rechnen?
แต่บ้าน ป้า ป้าจะทำ อย่างนี้ตลอดนะ
In aktuellen Studien wurde da Überraschendes herausgefunden.
คะ
Die Ergebnisse haben wir für Sie auf brisant punkt de zusammengestellt bei uns.
Kannst du mal ein bisschen leiser machen?
Es wird jetzt prominent mit einem Model, das fast hinter Gitter musste. Doch wir fangen an mit zuckersüßer
ลุงก็เปิด
Musik.
แฟนซี เปิดทีวีดังมาก
Immer für Sie da.
หูไม่ค่อยดีแล้วล่ะค่ะคุณลุง
Bestens informiert mit Brisant, Prominent und Easy Credit.
คุณลุง เฮ ต้มซุปวัวใส่เส้นนูเดิล เส้นก๋วยเตี๋ยวของฝรั่งของลุงเสร็จแล้วนะคะ อันนี้สำหรับสำหรับมื้อมื้อหนึ่งของลุงนะคะ ของสามีป้า เขาจะชอบมาก เดี๋ยวป้าก็จะปิดไฟแล้วก็จะโรยผักนะคะ นะคะอ๋อมีควันนี่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้สำหรับมื้อหนึ่งป้าต้มเอาไว้สำหรับสองมื้อ เนื้อที่สำหรับอีกมื้อหนึ่งป้าแยกเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้สำหรับมื้อเดียวค่ะ มาแล้วนะคะ คุณลุงเฮหมุดนั่งแล้ว ที่นี่เขาจะใช้หม้อใช้กระทะที่ทำอาหารตั้งบนโต๊ะอาหารได้นะคะ อันนี้ให้คุณลุงกินแบบนี้ก่อน แล้วก็โอเคค่ะ ก็จะกินกับขนมปังคู่ด้วยแบบนึง โอเค Good appetite ไม่ใช่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
โอเคค่ะ
ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ